เด็กออทิสติกกลัวแม่หายกังวลตลอดเวลาอยากอยู่ใกล้แม่ตลอดเวลาเลยถามว่าอาการอย่างนี้ปกติไหม ก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า อาการที่เด็กๆนั้นเนี่ยมีความผูกพันกับแม่มากจนเกินไปนั้นเนี่ย จะต้องบอกเลยว่าความผูกพันหรือว่าความที่รู้สึกว่ากลัวแม่หายแล้วก็ต้องอยู่ติดกับแม่ตลอดนั้นเนี่ย เป็นความรู้สึกของเด็กที่อายุน้อยๆนะครับอายุ2ขวบ3ขวบที่ยังไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ยังต้องพึ่งพาแม่อยู่มากๆนั้นก็ต้องคิดกันนะครับว่าถ้าหากว่าน้องเป็นออทิสติก ไปดูครับว่าน้องมีปัญหาเรื่องของสติปัญญาหรือไม่นี่คือประเด็นที่ต้องไปพิจารณาถ้าหากว่าน้องมีปัญหาเรื่องของสติปัญญาที่ยังค่อนข้างต่ำอาการอย่างนี้เกิดขึ้นได้เลยครับ ให้ความรักความอบอุ่นมากๆนะครับ แล้วพัฒนารักษาอาการออทิสติกครับการรักษาด้วย TMS นั้นสามารถพัฒนาให้อาการออทิสติกต่างๆนั้นเนี่ยดีขึ้นได้ตามลำดับและยังสามารถช่วยพัฒนาเรื่องของ ความจำพัฒนาเรื่องของสติปัญญาให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยครับไม่มากก็น้อยครับ